กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะทุกคน มื้อนี้กะมาต่ออีก อ๋อ สามแม่ลูกนี่สิไปไสเนาะนี่ อ๋อ มาเลือกรถบ่
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ สามแม่ลูกนี่สิมาเลือกรถบ่ หรือมาหยังเนาะ โอ้โห เอาขึ้นชั้นเทิง ไปกันเลย ไปกันเลย เอา <laughs> ไปเลยทุกคน มื้อนี้พาเฒ่าแม่มาเลาะบิ๊กซี คนบ่เคยเด้อพี่น้อง คนบ่เคยเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้โห อ๋อ เฒ่าแม่ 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 เป็นอะไร เป็นอะไรเมื่อกี้นี่ <laughs> เป็นอะไรเมื่อกี้นี่ โอ้ย เอาไปเลาะ เลาะ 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 โอ้ ไปเลาะไปเลย จะได้หยังเนาะ อ้าว ไป ไป ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกัน มื้อนี้สิได้หยังแหน่ อู้ เข้ามาหน้าร้านทองพี่น้องเอ้ย อลังการมากเลย สวยงามจังเลยพี่น้อง มื้อนี้พาเฒ่าแม่มาเที่ยวบิ๊กซีเนาะ มื้อนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หยังกันพี่น้องเอ้ย เลาะกันไปเรื่อยๆ <laughs> เลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ พาเฒ่าแม่มาเบิ่ง ความจริงแล้วกะจักสิซื้อหยังแหน่แหละพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังแหน่ โอ้ อ๋อ เฒ่าแม่เพิ่นก็เบิ่งเกิบอีกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้นะ เลาะ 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 พาเฒ่าแม่มาเปิดหูเปิดตา พาเฒ่าแม่มาเบิ่งอีกมื้อนี้ กระเทินได้มาเลยเนาะ พาเลาะพาแว่เบิ่งหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย หลายบ่อนหลายที่เนาะ ถือว่าสวยงามจังเลย ไปกันไปพี่น้อง อ้าว ไปกันเลย Let's go พี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ มีครบทุกอย่างเนาะ โอ้ หลานสาวเพิ่นก็ซุกล้อไปก่อน โอ้ เอ้า สิได้หยังแหน่พี่น้อง จั่งใดก็ติดตามรับชมลุ้นๆ ไปนำกันเนาะ ตามไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮากะตามไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆ โอ้ เลือกกันอย่างใหญ่เลยแหละ เอ้า เห็นหยังกะเบิ่ง เห็นหยังกะเบิ่ง พี่น้องเอ้ย สิได้หยังกะถ้าเบิ่งนำกัน ถ้าลุ้นถ้าชมนำกัน มาทางโซนนี้สิเป็นอาหารสด ประเภทปลา ประเภทเนื้อเนาะ โอ้ เต็มเลยทุกคน สุดยอด สุดยอด เฒ่าแม่มาเบิ่ง โอ้ ปลานี่แตกต่างจากปลาบ้านเฮา เพิ่นว่าเฒ่าแม่ <laughs> เอ้า เลาะไปพี่น้อง พาเฒ่าแม่มาเบิ่งว่าอยู่ไทยเขาเฮ็ดกันจั่งใด เขาขายกันจั่งใดเนาะ ถามเฒ่าแม่เพิ่นว่า ปลาอยู่ฝั่งไทย ขายอยู่ฝั่งไทยกับขายอยู่ฝั่งลาวเป็นจั่งใด โซนนี้สิเป็นอาหารที่ว่าสำเร็จรูปเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ อาหารสำเร็จรูปสิเป็นประเภทปลา ประเภทหยังนั่นแหละ นี่ ประเภทเนื้อ ประเภทไก่เนาะ นี่ บาดนี้ก็ได้น่องไก่พี่น้อง ไปไปไปพี่น้อง พาเฒ่าแม่มาเลาะ มื้อนี้กะเที่ยวไทยกันอย่างใหญ่เลย นี่สบู่ สบู่สองกล่อง ไปอีก ทางนี้สิเป็นผลไม้ ตามไป ตามไปพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ไปไปไปพี่น้อง เลาะไปเลาะไป เบิ่งนำกัน ตามเฒ่าแม่ไปเรื่อยๆ สิได้หยังแหน่ ทางนี้สิเป็นโซนขายเสื้อผ้า เลาะไปอีกเนาะ เฒ่าแม่สิเอาหยังหนอพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกัน ถ้าเบิ่งนำกัน ไป ตามไป ตามไป โซนนี้สิเป็นพัดลม สิมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ต่อไปก็สิเป็นเครื่องครัวพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ว่าสิไปทางใด มาทางนี้สิเป็นเครื่องครัว พวกมีด พวกอิหยังเนาะ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เลือกเอาตามใจมัก ได้ดวงใดก็เลือกเอา มีทั้ง 180 และ 200 200 ปลายก็มีพี่น้อง มีหลายอย่าง โอ้ ตัวนี้สิเป็นเขียงพร้อม นี่ โอ้ พี่น้อง นี่ เฒ่าแม่เพิ่นมาติดใจตัวนี้เด้พี่น้องเอ้ย นี่ แนวตอง แนวตองน้ำมัน แนวตองอันนะ นี่ เพิ่นสิเอาเด้พี่น้อง อันหนึ่ง เอา จัดไป ได้แนวตองพร้อมอันหนึ่ง เลาะมาทางนี้สิเป็นไมโครเวฟ หม้อหุงข้าวเนาะ โซนนี้ เอา ไปต่ออีกพี่น้อง เลาะไปอีก เลาะไปอีก ทางนี้สิเป็นเสื้อผ้าอีกแล้วทางนี้ เอา พาเฒ่าแม่เลาะทั่วเลยนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทัวร์เป็นทัวร์ <laughs> ทัวร์เป็นทัวร์กับหลานสาว หลานสาวก็ซุกล้อ พุ้นนะ โอ้ย สนุกอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ซุกไปหลายก็เมื่อยพร้อม ตามไป ตามไป สิพากันได้หยัง ส่วนมากก็สิเป็นประเภทของอยู่ของกิน ของใช้ครัวเรือนนี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิมาคิดเงินกันทุกคนเลย มาคิดเงินแล้วเราจะค่อยออกไปเนาะ โอ้ น้องแพรก็มาเบิ่งไอติมพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่อยากได้หยังบ่ ฮะ เฒ่าแม่อยากได้หยังพิเศษพิเศษบ่
บ่มีแนวอยากได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันใดก็
เอา ไป ไป ไป
ใส่บ่ได้
เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้
บ่เคยเข้าเมืองพี่น้องเอ้ย
บ่โชคสิรอด บ่โชคสิรอดทุกคนเลย
หลานก็ย่างขึ้น เขาให้ลงก็ย่างขึ้น
โอ้ ได้ขาไก่ KFC เอา ไปกันเลย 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 โอ้โห ออกมาข้างนอกเลยทุกคน โอ้ เฒ่าแม่ แม่น้องแพรไปก่อนนะ ของแท้แท้วะ 200 <laughs> 200 เลย
แต่มาบ่ทัน
200 เท่าใดก็อันนั้นน้องแพร
200 นี่บ่
ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
200 ກັບ
ເດ້ນີ້ ອໍ ເຖົ້າແມ່ກິນໄອຕິມອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ
ເປັນເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
<laughs>
ແມ່ນ້ອງແພເພິ່ນ
ດຽວແຫຼະຈັ່ງກິນອັນນ່າເນາະ ແລ້ວຈັ່ງກິນອັນ
ຂາไก่ FC
ບັດນີ້ຈະກິນຂາໄກ່ KFC ຊື້ມາເພື່ອເຖົ້າແມ່ນຳແດ່ທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາພາເຖົ້າແມ່ມາທ່ຽວບິກຊີ.
ບ້ານນອກບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໃນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນກະໄດກັນຈະຕົກ.
ເອົາ ບັດນີ້ກໍຊິພາກັນກັບທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າໄດ້ເວລາແລ້ວເນາະ. ຫຼານຊາຍກໍໃຫ້ກັບໄປກ່ອນ ກັບບ້ານໄປກ່ອນເລີຍຫຼານຊາຍ. ແມ່ນ້ອງແພກະກິນໄອຕິມອີກ. ອໍ ເອົານີ້ຈ້າງ
2 ບາດ
2 ບາດ <laughs> ໄປເລີຍ. ຈ້າງເຂົາເອົາຂອງມາ ເກັບຂອງຂຶ້ນລົດບາດນີ້ ຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຂອງກະເຍອະໆ ຫຼາຍໆ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ໂຕນີ້ເອົາເຂົ້າທາງໃນນີ້ກໍໄດ້ ໂຕນີ້ຂາໄກ່ນີ້ ຢ່າມັນຊິເຫ່ຍ ມັນຊິປິວ. ນີ້ ມັດໄວ້ດີໆ ປິວເດີ. ເວລາເຮົາຂັບລົດ ຕ້ອງກຽມຂອງດີໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າແມ່ກໍມົວແຕ່ກິນ ໂອ້ ທາງໜ້າລົດພຸ້ນລະ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນໄດທ່າແມ່?
ເປັນໄດ
ຫຶ?
ຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນນຳ.
ເປັນໄດນ້ອງແພ?
ເຜັດຖືກໃຈ.
ມ່ວນບໍ່?
ແຕ່ວ່າມັນອອກມາໃໝ່ແບບເຜັດດຸດັນອີ່ຫຼີບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ເອົາຊິມ. ນ້ອງແພເຄີຍມາຈັກເທື່ອເລີຍນີ້? ຫຶ?
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອເລີຍ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອບິກຊີ.
ເຄີຍຢູ່ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ເຮົາບໍ່ຈື່.
ໂອ້ ເປັນໄດມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນໄປເລີຍ.
ໂອ້ ເປັນໄດຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການຄັກອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ.
ຄືບໍ່ກັບຕະຫຼາດບ້ານເຮົາ?
ບໍ່ຄືເລີຍ.
ໂອ້ ເປັນໄດທ່າແມ່? ມ່ວນບໍ່ທ່າແມ່?
ມາບໍ່ທັນຂອງຫຼິ້ນຊ້ຳ ບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ຕອນມາແຕ່ອັນຂອງຫຼິ້ນກຳລັງຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດ ບັດຊິອອກມາຂອງຫຼິ້ນຫາກໍເປີດ.
ໂອ້ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕ່າຍນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພາຄອບຄົວມາເລາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະພາເຖົ້າແມ່ມາເບິ່ງເນາະ ພາເຖົ້າແມ່ມາເບິ່ງອັນປະເທດໄທຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕ່າຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ຈົ່ງໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ເງິນທອງໄຫຼມາເທມາເນາະ. ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.